หน้าตาดี
ทุกคนโดยเฉพาะผม
อีนี่นี่
มีทุกวัย สังเกตว่าจะมีน้อง New Generation มาก
น้องเมื่อย น้องซื้อการ์ตูน
ๆ
น้องเดินตั้งนานแล้วน้องมันนั่งเมื่อย
ก็ดีใจครับวันนี้ดีใจ มากๆครับผม
ดีด้วยนะ
ก็เราก็รักกันมานานแล้วแหละ ไม่ใช่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรู้ว่าอย่าเพิ่งรู้
เปิดตัว
โอเค อ่ะวันนี้ ครับ วันนี้เรามาพูดคุยกับ Slot Machine ก่อนดีกว่านะครับ ถึงคอนเสิร์ต The First Contact ที่เล่นไปที่ Impact Arena เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนอะไรจำได้ไหม
กันยาครับ
อ่า
วันเกิดพี่วิทย์ค่ะ
นะครับ
วันเกิดพี่วิทย์ค่ะ
วันนั้นเป็นวันเกิดวิทย์ด้วยนะครับ
จ้ะ
กินได้ไม่ได้ พูดพูดถึงคอนเสิร์ตก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับ รู้สึกยังไงบ้างกับคอนเสิร์ตที่ผ่านมาความประทับใจของแต่ละคนคอนเสิร์ตแรกคอนเสิร์ตใหญ่ขายบัตรในรอบ สิบ ปี
อ๋อของผมก็อย่างที่ บอกไปก็คือเป็นวันเกิดครับผมก็แน่นอนว่าใครที่ไปในวันนั้นเนี่ย ขอบคุณที่มาวันงานวันเกิดแล้วกันครับผมไม่มีอะไร
เป็น Happy Birthday ขนาดใหญ่
มันตั้งแต่เกิดมานี่เป็นวันเกิด ที่จัดแล้วรู้สึกแบบมันสุดที่สุดจริงๆนะของผมในในในตลอดชีวิตจะเป็นการทำงานหรือตลอดอะไรผมว่ามัน แล้วมันคงไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยอยากจะให้วันเกิดอีกสักปีมีอีกสักครั้งเลย ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
ความจริงวันนั้นเตรียมเค้กไว้ให้ด้วยครับ
จริงหรือเปล่า
ครับ
แล้วเค้กอ่ะเค้กเค้กทั่วไปอ่ะเตรียมไว้ให้จะไปให้บนเวทีคอนเสิร์ต
ครับ
ไม่ได้เอาไป ผมรักพี่
คือตอนตอนซ้อมคอนเสิร์ตที่ผมก็แอบคิดนะมันต้องมีซีนเซอร์ไพรส์บ้าง
เตรียมไว้แล้วไม่ได้เอาไป
คือคิดไงก็หวังไว้ลึกๆอะไรเงี้ย
ตัดภาพไปที่นครปฐมแม่แก๊กตอนค่ำๆหกโมงเย็นเอ๊ะใครเอาเค้กมาไว้เลย สั่งกินเลย
ก็จน encore จน encore ก็ไม่มีแต่เรามามาเซอร์ไพรส์กันหลังเวที
ครับ
อ่ะออโต้ครับ
ก็สำหรับผมอันนี้อันอันนี้จริงจังนะ คือ ลึกๆในใจอ่ะเหมือนแบบภูมิใจ ภูมิใจในในทีมงาน แล้วก็ที่ภูมิใจเพราะว่าเหมือนเหมือนเราได้ทำคอนเสิร์ตเนี้ยเพื่อที่จะทำให้คนที่กล้าพูดว่าฉันชอบ Slot Machine เฮ้ยเนี่ยฉันตาม Slot Machine อยู่ คือจะได้ภูมิใจกันสักทีจะได้ภูมิใจว่าเนี่ยวงเนี้ยก็มีคอนเสิร์ตใหญ่นะเหมือนเรากำลังทำ ทำอะไรบางสิ่งให้ให้ทุกคนรู้สึกว่า ไม่ต้องรู้สึก น้อยใจที่รัก Slot Machine เราอยากจะทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดมากๆ
ออโต้ออโต้เป็นคนใจน้อยที่ใจน้อยหัวเราะหัวเราะ
เถิกนี่หัวเถิกหัวละหัวละอยู่นี่
อ้าวเฟิร์สครับความประทับใจ
ก็อ่า จะรู้สึกคล้ายๆกับเพื่อนๆนะครับ
จริงสิคะ
ก็คือเอ่อ สิ่งหนึ่งคือของขวัญมันเป็นของขวัญสำหรับแฟนเพลงทุกๆคนด้วยที่คือติดตามมานานมาก
วางไว้ไหนอะ
เพราะว่า มันเป็นครั้งแรกในรอบสิบปีที่ที่เต็มรูปแบบ แล้วก็พูดพูดได้เต็มๆสักทีว่ามันคือคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตใหญ่ ครั้งแรกของ Slot Machine อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ มันเหมือนกับ รวบรวม
ไหวอะ
ทุกๆคนแหละที่มีความรักในในบทเพลงของ Slot Machine อะไรเงี้ยตั้งแต่รุ่นคุณแม่ไปจนถึงรุ่นน้องๆแบบหลานๆผมไปแกะดู ดี วี ดี อะไรเงี้ยคือเราจะเห็นทุกรุ่นเลยอะตั้งแต่ ตั้งแต่อายุเยอะกว่าเราจนถึงแบบเด็กกว่าเราจนทุกวันนี้ผมไปสืบมาว่าแฟนคลับ Slot Machine ยิ่งยิ่งเด็กลงวันก่อนบอกว่าเนี่ยน้อง อยู่ปสองเองแต่ว่าเขาชอบเพลง Slot Machine มากก็ อืม
น้องกายนะน้องกาย
ใช่คือคือคือมันเหมือนเป็นความภาคภูมิใจด้วยว่าแบบว่า คือสมมติ
อ๋อ
วันหนึ่งคือเราทุกคนต้องตายอยู่แล้วแต่ว่า ผมคิดว่าเราเราได้ทำในสิ่งที่มันน่าจดจำมาแล้วแล้วก็มันคุ้มค่าที่ที่เกิดมา
น้องน้องน้องชายหมิว
สำหรับผม
เมื่อวานหนูเปิดประตูเข้าห้องไป จันเจ้ามาเลย
เดี๋ยวครั้งหน้าจะน่าจดจำกว่านี้ใช่ไหม
อ่าแน่นอน
อ่ะแก๊กครับความประทับใจ
ก็เล่นดนตรีมาสิบปีนะฮะก็เล่นมาก็ ไม่รู้กี่พันการผมก็เล่นผิดมาตลอด มาคอนเสิร์ตใหญ่ผมเล่นผิดน้อยที่สุดนะ
แต่ผิดแต่ผิด
มันต้องมีผิดบ้างแหละเราใช้อารมณ์ไง
อ่า ใช้อารมณ์ใช่
อ่า แต่ว่าเออมันก็มีผิดน้อยสุดครับถือก็ถือว่าแต่ว่า
งานอาร์ตงานสด
งาน art แล้วผมมาดูอีกทีผมก็ดูรู้สึกว่าวันนั้นนี่ทั้ง production ทั้งอะไรเราเนี่ยเฮ้ยมันยิ่งใหญ่ที่โม้จริงๆนะฮะ เออทั้งจอทั้งอะไรเพราะว่าผมก็ไปดูเราไปดูคอนเสิร์ตหลายๆคนก็ เฮ้ย เอ้ยมันไม่ได้จะเจอ production ดีๆง่ายๆอย่างนั้นนะแล้วแบบว่า production เฮ้ยทั้งโชว์ทั้งทุกๆอย่างทั้งทั้งคนที่เราสะสมมาตั้งสิบปีโอ้ย มันเป็นผมรู้สึกว่ามันคือความสมดุลที่
สะสม
balance ด้วยนะ นะทั้งเวลาระยะเวลาที่รอทั้งคนดูทั้งการจัดงานเนี่ยเป็นอะไรที่ perfect สุดยอดซื้อแผ่นได้เลยครับซื้อแผ่นได้เลย
คือสรุปตรงนี้เนี่ย
ไทยตลอด
หลายคนนะครับก็นักวิจารณ์แล้วก็แฟนๆบอกว่าคอนเสิร์ต The First Contact เนี่ยเป็นเหมือนคอนเสิร์ต of the Year เลยเป็นคอนเสิร์ตแห่งปีของปีที่แล้วพวกเรารู้สึกยังไงบ้างแล้วก็เตรียมการยังไงบ้างนอนหลับไหมอะไรเงี้ยก่อนโชว์อะไรเงี้ย
เฮ้ยก่อนโชว์ตื่นเต้นมากเลยนะคือมีรอบตอน run through ฮะรอบรอบรอบถ้าเกิดมีใครไปดูเนี่ยจำได้ว่าเพลงแรกที่ขึ้นน่ะคือเพลงรุ้ง ผมจำได้เลยว่าเสียงที่ดังเสียงแรกของโชว์คือเสียงกีตาร์ รอบ run through ทีมงานมาเสียบกีตาร์ให้
รอบ run through คือรอบ
อ๋อ
ซ้อมสุดท้าย
รอบซ้อมใหญ่
ใช่
ครั้ง
ซ้อมใหญ่
ซ้อมใหญ่รอบสุดท้าย
สุดท้าย ครั้งต่อไปก็คือหน้าเวทีแล้ว
เล่นจริงแล้ว
เสร็จละยืนรอ standby มาลงมาปั๊บดีดปุ๊บเงียบ
ครับรอบ run through
<laughs> คือทีมงานลืมเสียบแจ็คกีตาร์ให้ผมอะ <laughs> ผมเลยรู้สึกว่าแบบ ไม่ไม่ไม่ตรงนั้นอยากจะเอาเงินสักล้านนึงไปวางแล้วขอเริ่มใหม่อีกทีได้ไหม <laughs> คือผมเลยมองว่าแบบ มันมันมันเต็มไปด้วยความ ตื่นเต้น ลุ้นทุกๆอย่างผมรู้สึกว่าคือทุกอย่างมันมันคือ take เดียวอ่ะมันมันมันพลาดไม่ได้ใช่คือเหมือนแบบเรายอมทำทุกอย่างให้ให้วันนั้นมันดีที่สุด เราตั้งใจที่จะทำคือแบบทิ้งทุกอย่างลืมลืมลืมเรื่องอะไรทั้งหมดเลยเรื่องทุกอย่างเลยแค่เรื่องงานอย่างเดียวนะใช่แล้วก็ทำมันเต็มที่ออกมาก็อย่างที่เห็นหรือว่าถ้าใครไม่เห็นในแผ่นครับ
ซ้อมกันนานไหมซ้อมกันนานไหม
กี่เดือนนะ
โอ้ยซ้อม
สามสามเดือน
สามเดือนแล้ว
สามเดือนฝ่า
ป่าป่าด้วย
เดือนฝ่า
ป่าป่าด้วย
เห็นว่านอกจากซ้อมดนตรีเนี่ย มีการย้ายเข้าไปสตูดิโอที่ใหญ่ขึ้นเพื่อเป็นการซ้อม blocking เหมือน
ครับ
พื้นที่จริงด้วย
เงินถึงเงินถึงเงินถึงไม่จริงไม่จริงก็ มันเลยต้องไปซ้อมจริงเพราะว่า เราต้องซ้อมพวก อ่าเราเห็นว่ามีมีมีกราฟิกมี lighting อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ต้องไปซ้อมที่จริงด้วย
คือเพราะว่าเราเราไม่มีประสบการณ์ด้วยครับเป็นครั้งแรกเราก็เลยได้พี่โปนี่แหละที่มีประสบการณ์ร่วมงานกับศิลปินแถวหน้าของเมืองไทยมาหลายหลายคน ก็ พี่โปก็เลยเลยเอาตรงนี้มามาช่วยเสริมอย่างเช่นไอ้ตรงเวทีที่มันเป็น slope อะไรเงี้ยก็ต้องมีตอนซ้อมก็ต้องมีจริงๆแล้วก็เอากระดาษกาวมาตีเป็นเส้นเลยว่าคุณมีพื้นที่ให้เดินเท่านี้นะ มี ยังไงบ้างตรงนี้เดินไม่ได้นะมันเป็นหลุมนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทุกอย่างก็เพื่อเพื่อที่จะให้วงเนี่ย ลดความกดดันแล้วก็ความตื่นเต้นอะไรเงี้ยครับเพราะว่าทุกคนก็ ก็ห่วงแล้วก็รู้ว่ามันเป็นครั้งแรกเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาไงก็เหมือนกับ พยายามให้มันผิดพลาดให้มากที่สุดในตอนที่เราซ้อมในตอนที่เราเตรียมการเพื่อที่
ผิดพลาดให้มากที่สุด
วันจริงเนี่ยมันจะได้
ผิดพลาดให้มากที่สุด
มันจะได้มีข้อผิดพลาดน้อยที่สุดเหมือนเราเราได้ผ่านมันไปแล้ว
ผิดพลาดให้น้อยที่สุดต้องพูดอย่างนี้พี่เขาพูดผิดพลาดให้มากที่สุด
โต้ล่ะมีอะไรพูดไหม
ก็
ก็ขนาดซ้อมสามเดือนขนาดนี้
ครับฮะ
หายใจยังไม่เสีย เพลงแรกแค่คิดดูเลย มันมันนะ
ครับก็ถ้าเป็นทำข้อสอบข้อนี้ขอลอกเพื่อนแล้วกันครับ <laughs> ก็ผมเออก็นั่นแหละโอเคตามนั้น
อ่ะพูดถึงข้อสอบให้คะแนนคอนเสิร์ตแต่ละคนให้คะแนนคอนเสิร์ตของตัวเองเท่าไหร่ครับ
ผมผมเป็นคนที่ทำอะไรผมเต็มตลอดอยู่แล้วผมให้เต็มเต็มตลอดอยู่แล้วแต่อันนี้ให้เก้า
เต็มร้อย
เต็มเต็มสิบเลย อยู่อยู่กันมาตั้งนานไม่เคยเล่นมุกเลยเนี่ยไปไม่รู้กี่ประเทศไม่เคยตลก
โอ้คนน้อยอะเต็มร้อยเก้าเองเหรอ
นะ เต็มร้อย ให้เก้าให้เก้าเต็มสิบเต็มสิบให้เก้า
เก้าเต็มสิบ
อ่า
อ่าเฟิร์สเฟิร์สคิดว่าให้ตัวเองเท่าไหร่ครับ
ผมให้เก้าดีกว่าเผื่อครั้งหน้า
แม
เผื่อครั้งหน้า
่
ให้สิบเดี๋ยวครั้งหน้าไม่ไม่มีไม่มีให้สุดละ
อ่า
อืมให้เก้าเหมือนกันเพื่อครั้งหน้าแต่จริงๆอ่ะใจจริง
ให้เก้า
รอเกิดเนี่ยรอเกิด
อันนี้คิดเอง
รอเกิดเหรอ
คิดเองแต่จริงๆก็คือเต็มสิบแหละเพราะว่ามันทุกอย่างมันตรงเป๊ะทุกอย่างเลย
ใช่เพราะเราเต็มที่ที่สุดแล้ววันนั้นด้วย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
วิทย์อ่ะ
ผมให้สิบเลยแล้วกัน
เออ
คือถ้าเกิดตอบเก้าเท่าเพื่อนไม่เท่ไง
ลอกกันลอกกัน
ตอบตอบสิบเหตุผลไม่มีนะแล้วก็ตอบสิบไปแค่นั้นแหละ
คราวคราวหน้าไม่มีอะไรให้พลาดแล้ว
ไม่คือของผมมันมันก็คือโอเคคือเราพูดถึงว่าเนื้องานมันมีผิดพลาดอะไรผมว่าคือผมรับได้ที่เพื่อนผมเล่นเบสบ่อยๆผมรับได้นะ
ใครมีทิชชู่ไหมครับเหงื่อแตกกันเนี่ย
มีทิชชู่ไหมครับขอเที่ยวเทียนไหมครับ
ตื่นเต้น
โอ้ยนี่ไม่ได้เล่นนะเรื่องคุย
แต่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 ที่บอกว่ามันสิบอะคือสำหรับผมมันมันมันสมบูรณ์แบบด้วยเรื่องอื่นๆด้วย ด้วยช่วงเวลาที่มันถูกต้องด้วยแบบ
อ๋อขอบคุณค่ะ
เป็นวันเกิดด้วยหลายๆอย่างคือคือความรู้สึกมันเต็มร้อยใช่ไหมหน่อยดิ
ก้อยจังก้อยจังเอาหน่อยเอาหน่อย เอ้ยมีคนรอเช็ดอยู่นี่ผมรู้เนี่ย
ครับผมก็เอาว่าเอาว่าครับผมความรู้สึกมันวันนั้นมันคือเต็มสิบแล้วกัน
อ่ะพูดถึง ของเราเนี่ยได้เต็มเก้าเอ่อได้เก้าได้สิบแล้ววันนั้นมีแขกรับเชิญด้วยมีปามี่ด้วยรู้สึกไงบ้างครับเคยเล่นกับปามี่มาก่อนหรือเปล่า
ไม่เคยครับ
ไม่เคย แต่ว่า เคยคุยกันคำสองคำเคยเจอกันตามงานแต่ว่า ไม่เคยคุยกันเรื่องงานแล้วก็คือเหมือนแบบเจอแล้วก็ทักทายเฉยๆแล้วก็ เหมือนประกาศตัวว่าเอ้ยเป็นแฟนเพลงนะมันแบบเคยติดตามผลงานอะไรเงี้ยครับแต่ว่าวันนั้นได้พี่มี่มาก็ก็รู้สึกว่า
งอ
อ่า
งอ
ประสบการณ์ของเขาในการ
เปิดตัว
ทำคอนเสิร์ต
อ่ะ
ก็ช่วยเราได้เยอะเหมือนกันอย่างเช่นไอ้มุกที่ว่าให้ slot machine ถอดรองเท้าอะไรเงี้ย
อืม
อันนั้นคือสด
สดเลยใช่ไหมไม่ได้เตรียมกันมาก่อน
ใช่แล้วก็ที่ที่ที่แซวแก๊กว่าขาดน้ำอะไรเงี้ยอันนั้นก็สด
อ่าสดครับสด
คือสดหมดอะยกเว้นเพลงที่เราซ้อมกันมาแต่ว่าบทบทพูดสคริปต์อะไรเงี้ย ก็สดหมดเลยคุยกันบนเวทีสดๆ
ใช่ประสบการณ์เขาก็เยอะเนาะเยอะกว่าพวกเราเยอะเพราะว่าชมเขาก็ใช่นะตอนนั้นเรายังอยู่ตอนที่ซื้อแผ่นแรกๆก็ พี่มีพี่มีออกเทปแล้วออกซีดีแล้วแต่ว่าเรายังเรียนมัธยมอยู่อะไรเงี้ย
คือจะบอกว่าเราเด็ก
คือบอกว่าเขาเขาดังเร็ว
เขาดังก่อนเราห้าปีอ่า
อายุก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่สนุกดีครับเป็น guest ที่เรารู้สึกว่าเขาเขาไม่ค่อยจะ featuring กับใครเยอะเท่าไหร่พี่มีก็ยอมมา featuring กับเราแล้วก็โอ้โห สองชั่วโมงอ่ะมันมันเริ่มแบบความกระเฮี้ยนกระหือรือพอเริ่มเยอะแต่ว่าพอได้ความ
ไหนกระเฮี้ยนกระหือรือทำไงนะ
กระเฮี้ยนกระหือรือ มันเยอะแต่ว่าได้ความความสวยของพี่มี่แล้วก็เสียงแล้วก็ความเซอร์ไพรส์ที่มาผ่อนลงผมว่า ดีครับขอบคุณมากเลยไม่รู้ว่า
ต้องต้องดูปฏิกิริยาจากคนดู
ใช่ครับ
ซึ่งมันอยู่ในแผ่นครับ
ขายของขายของ
พูดพูดถึงปฏิกิริยาพูดถึงแผ่น ได้ดูแผ่นกันหรือยังดูแล้วเป็นยังไงบ้างแต่ละคนประทับใจตรงไหน
ผมดีใจนะตอนที่เห็นแจ็คแต่งหน้าแล้วผมไม่ทำตาม ผมบอกเลยว่าวันนั้นนี่แบบคือมองแล้วก็แบบแจ็คแต่งหน้าแล้วก็ไปบิ้วเพื่อนเลยนะบอกแต่งอย่างเงี้ยพอโดนแสงมันจะพอดี
ไม่เขาบอกว่าสิบปีมีครั้งเดียวเขาเอาไหนๆก็สุดไปเลยแล้วเดี๋ยวมันอยู่ใน
อ่า
ดี วี ดี อีก
แต่เราสองคนไม่ทำไง
คือไอ้ผมใน ดี วี ดี อ่ะหน้าจริงๆนี่มันหน้าแบบ ตัวจริงผมเป็นอย่างนั้นแหละหน้าตากันแหละ
ไหน
หน้าเขาเอามาในทีวี
อันไหนหน้า
คือถ้าเห็นในแบบเหมือนว่าเห็นที่อื่นแล้วดูดีแต่มาเห็นตัวจริงจริงแม่งไม่ไหวว่ะผมว่าก็ไม่ดีนะก็ดูที่อื่นนะ
คือจะบอกว่าจะบอกว่าตอนนี้ดูดี
ดูดีผมดูดี
เอาไม้ลง
ขอบคุณค่ะ
เอาไม้ลง นั่นปากหรือลูกตีนเป็ด
ตีตีไปเชียงนอกตี
ตี
กลับกลับมาที่คำถามนะเดี๋ยวก่อนจะมีเรื่อง
ถามว่าอะไรนะ
เออลืมเลย ดูดีวีดีแล้ว ดูดีวีดีแล้วเป็นยังไงบ้าง
ดูแล้วเป็นไงบ้าง เราดูพร้อมกันครั้งแรกที่ดูพร้อมกันครั้งแรกที่ดูพร้อมกันดูบนรถตู้อ่าดูบนรถตู้ขณะไปทำงาน รู้สึกรู้สึกเห็นเห็นแล้วรู้สึกว่า เห็นอะไรแล้วรู้สึกเราเป็นภาพที่เราไม่ได้เห็นนะเราเป็นคนเล่นใช่ไหมฮะ
ใช่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
มีฉากน้องๆทุกคนมากเลยนะเนี่ยคือแบบ
คือคือดูแล้วก็รู้ว่า คือรู้ว่าทำไมถึงขำแก๊กอะ รู้ว่าทำไมถึงแบบพี่ออโต้พี่วิทย์อะไรเงี้ยรู้ว่าทำไมถึงกรี๊ดแต่ละคนอะไรเงี้ย ไอ้นี่ก็หน้าเข้มแบบไม่รู้จะเข้มไปไหนสามชั่วโมงแบบทั้งคิ้วทั้งหมดอันนี้ก็ยิ้มอันนี้ก็ตีแบบเกาหลี
ทำไมอ่ะ กลัวกลัวพี่เฟิร์ส
อันนี้ก็ ไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นที่คออย่างเงี้ย แบบเออแต่แต่เหมือนมันเป็นความรู้สึกแรกที่ที่ผม เหมือนได้ดู Slot Machine แล้วก็
ตอนแรกหนูก็กลัว
เออเฮ้ยมันสนุกจริงๆว่ะ
พอมาตอนนั้นหนูลงคลิปที่พี่ที่โรงเรียนเขาเล่น cover
แบบ อืมถ้าถ้าผมเป็นคนดูผมก็รู้สึก
ก็แท็กหาพี่เฟิร์สทุกคนพี่เฟิร์สก็แท็กมาถูกนี่
เออ enjoy
เพิ่งเข้าใจว่าทำไมคนอื่นถึงชอบดูถึงได้ลงทุนซื้อบัตรไปดูเพิ่งเข้าใจว่าทำไมถึงชอบอ่ะเดี๋ยวจะพัฒนาที่น้องๆชอบต่อไปฮะแล้วเราโชว์หน้าเนี่ยสนุกขึ้นเรื่อยๆแน่นอนนี่พูดเลยนี่พูดเลย
หนูหนูจำชื่อวงพี่ที่โรงเรียนไม่ได้ คอยบุตร
ผมไม่โม้ผมไม่อะไรไม่จริง
โชว์หน้าโชว์หน้าไหนนะพัทยา
โชว์หน้าพัทยาเอาปีหน้าก็ได้ปีหน้าขอขอฝึกแป๊บนึง
อ่ะออโต้ออโต้ครับดูดีวีดีแล้วเป็นไงบ้างประทับใจไหน
ก็ เอ่อประทับใจอันแรกเลย อะไรนะ ประทับใจ ตรงคนเลยครั้งแรกไม่ได้ประทับใจที่ตัวเองก่อนโอ้ยคนเยอะมากเลยอะแล้วก็จะมีจำนวนไฟทุกๆ unit เหมือนแบบว่าเคย เคยดูคอนเสิร์ต ดี วี ดี วงต่างประเทศอ่ะแล้วเรารู้สึกเฮ้ย เขาทำ